สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม คลิปนี้ครับกะพา เอฟ ซี ทางช่องนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขคลิปที่สามนะครับเป็นเลขวิ่งเศรษฐีใจดีมาด่วนๆให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ กะพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่แหละครับช่วงนี้ฟ้ากะกำลังครึมมาเรื่อยๆครับ ย่านฝนตกขนาดเลยครับตอนนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่ได้ไปออกกำลังกายเนาะครับ กะสิตามต่อเลขลาวให้อีกครั้งครับผม ส่วนเลขลาวออมนำโชคกะไปบอกเอาผู้เดียวได้ครับอู๋นำไชยกะบอกออมนำโชคไปลองเฮ็ดเบิ่งคันผิดหม้องใดกะตัดออก ออมนำโชคกะจัดให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับพอเจริญศิลป์ครับ คลิปนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลขอ่า หวยไทยรัฐบาลไทยด้วยครับเป็นเลขวิ่งเศรษฐีใจดีเม็ดเดียวครับที่ทุกท่านรอคอย มักเลขเม็ดเดียวผมกะจัดให้ เอฟ ซี ครับผม ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่ง แนวทางตัวเลขด่วนๆมาให้เนาะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ อยู่ในวัดเนาะครับ ผมกะมาถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆครับเพราะว่าเพิ่นมาด่วนๆเนาะครับแนวทางตัวเลข อ่า เลขวิ่งเศรษฐีใจดีเป็นวิ่งบนรางนะครับ เลขวิ่งอ่าประมาณนี้กะสำหรับ เอฟ ซี ทางช่อง มีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้ว สามารถ จับใส่กันได้ครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกัน สิบหก กรกฎาคมนี้ครับอ่า บ่แน่ครับผมแนวทางตัวเลขเนาะครับ มาได้ทุกรูปแบบครับ นี่แหละครับซอสนามบินน้ำผมกะลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ พอเจริญศิลป์คลิปสองกะ เป็นเลขไทยกะลงให้ทุกท่านแล้วเด้อครับนี่ครับผิดพลาดบางใดกะขออภัยทุกท่านครับ เลขดับเส้นลงกะรอก่อนเด้อครับ ขามาผมกะสิรีบลงให้ด่วนๆคือกันแหละครับท่านผู้ชมผมกะรอคือกันครับ แม่ เอฟ ซี ค่ะ ถ่าจังหวะคือกันครับผมนี่แหละครับ เอาตามกันต่อเนาะครับคลิปที่สามแล้วก็สิไปอัดเลขเล่าลงอีกครับผมสมองออมน้ำโซไก่สิพานแล้วครับท่านผู้ชมขอบคุณกำลังแรงใจทุกท่านครับ ที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม กะสีสู่พัฒนาไปกับออมนำโชคครับ กะความผ่านเนาะครับเป็น สามพันชั่วโมงตอนนี้ได้ สองพัน กว่าแล้วครับ นี่แหละครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับผม อู๋นำไชยกะมีกำลังแรงใจขึ้นเรื่อยๆครับกับออมนำโชคเนาะครับ ถึงอ่า เอฟ ซี ที่จะบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งปานใดกะสู้คือเก่าครับเพราะว่ามีกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ครับตามด่วนๆครับแนวทางตัวเลข รัฐบาลไทยคลิปที่สามครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเซียนสำนักใดรอติดตามนำกันครับท่านผู้ชม เลขเล่าลงไปแล้วด้วยครับสำหรับออมน้ำโชคพอเจริญศิลป์ครับ พอเพิ่นบอกว่างวดนี้ อ่าถ้าบ่เข้าอีกสิเปลี่ยนสูตรครับ เอารอลุ้นนำกันครับ ว่าเป็นเลขติดเพิ่นมาเพิ่นจับคู่ให้เลยครับหกคู่สำหรับพอเจริญศิลป์ครับ นี่แหละครับเอาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันเด้อครับสำหรับพอเจริญศิลป์ครับ บรรยากาศฝนกำลังลิ่นนะครับท่านผู้ชม ฝนลิ่นปล่อยๆลงมาแล้วครับน้ำใส่กระยานให้กันนะครับท่านผู้ชมฟ้ากระไดมาอยู่ใต้ห่มไม้ใหญ่เนาะครับพูดนะครับ นี่กกหมกม่วงใหญ่ตะกี้มีผึ่งหลวงครับผม ผึ้งหลวงตัวใหญ่ๆว่าจะมาไทย เอฟ ซี อยู่ครับเพิ่นเอาออกก่อนครับ นี่แหละครับศาลาอ่าศาลาน้อยของปู่ก็อยู่ทางพุ่นนะครับพุ่นนะครับหมองเฮ็ดหมองนั่งหมองเศร้าเนาะครับ อยู่วัดอูน้ำไชกะเงียบสงบดีครับผม เอามาเบิ่งตัวเลขเลขวิ่งเศรษฐีใจดีนำกันครับ เลขวิ่งเศรษฐีใจดี สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด ครับ วิ่งบนล่าง แปด เม็ดเดียวครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของเพิ่นครับจะมีอ่าเม็ดเดียวอีหลีครับผมบ่หลายตัวพิจารณาเอาไปอ่าเก็บไว้ในใจก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชมคันมักจังค่อยจัดครับนี่แหละครับ มาให้แล้วเด้อครับท่านผู้ชม มาแบบด่วนๆพร้อมครับเลขวิ่งเศรษฐีใจดีนี่แหละครับวันที่สิบหกนี้ขอให้สุขๆมั่นๆนำกันครับ อยากให้ทุกท่านถูกรางวัลนำกันนี่แหละครับเอาบ่เขาเลขลาวเขาเลขไทยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเอาเลขลาวพอไพบูลย์กะสองศูนย์นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตามให้ทุกท่านครับนี่แหละครับ ตามกันต่อนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศป่าครึมๆครับผม ตามแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องครับนี่แหละครับ โอ้น้องน้องพี่ลงมาเล่นวัดแล้วครับท่านผู้ชมพูดนะครับ ไปกับหมู่ครับสายสิงครับผมผู้น้ำใช่กะอัดคลิปต่อไปครับผมเพราะว่าเด็กน้อยก็เลิกเรียนแล้วครับท่านผู้ชมเลิกบ่ายหนึ่งบ่ายสองเลยครับมื้อนี้เฮ็ดกิจกรรมอยู่วัดครับโรงเรียนอ่าบ้านหัวหนองยางครับนี่แหละครับเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีก เลขวิ่งเศรษฐีใจดีครับ สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด ครับ บนล่างครับผมนี่แหละครับเป็นอ่าบนล่างพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม ผมก็มีเม็ดเดียวนะครับจักสีอ่าหาคำเว้ามาได้หลายปานใดเนาะครับนี่แหละครับให้กำลังใจผมมีเด้อครับผม เอา ย่างเบิ่ง อีกจักคราวเนาะครับท่านผู้ชม คุณนะครับ ตะกี้หมองหันผมกะ มาทำความสะอาดเนาะครับ ตอน เอาพระลงครับ เอาพระลงตอนสงกรานต์ เอาพระลงซอยปู่ครับ เพิ่นก็ได้ให้เลขอยู่แต่ว่าอู๋นำไชยบ่เอาครับ บ่รู้ว่าถูกหรือบ่ถูกเนาะครับ นี่แหละครับ สำนักเพิ่นมานั่งสมาธิอยู่ทางนี้เนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปถ่ายให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งก่อนเด้อครับบัดนี้ นี่ครับ
เตะบอลดีปะ
เอาหวัดดี เอฟ ซี ในพอด โว้ ฟันฟันดีบ่ซุมื้อนี้
ดีดี
<laughs> เลิกเรียนแล้วแม่นบ่ เอาได้อัดคลิปเรียกเจ้าข้าวก่อน ต้องไปออกกำลังกายเนาะ
เข้าไป
โอเค เอานี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับผม ตามกันต่อครับ เด็กน้อยมาส่วนไปเตะบอลออกกำลังกายครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ หม่อง นั่งสมาธิปู่ครับผม ครับ เอฟ ซี ทางช่องเขามาเห็นก็ขอให้สุขๆมันมาน้ำกันเด้อครับบาดนี้ เอา ถ่ายคลิปนี้มาเบิ่งน้ำกันอีกสักครั้งครับผม เลขวิ่งเศรษฐีใจดี สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด ครับ บนล่างวิ่ง แปด ครับผม นี่แหละครับ มันน้ำใช้กับบืนสูเก่าครับผม เกือบบ่ครบแปดนาทีครับ นี่แหละครับ บนล่างครับผม เลขวิ่งเศรษฐีใจดี แคปหน้าจอด่วนๆได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขด้วยครับ สงสัยเด็กน้อยลงมา อ่าทำความสะอาดอยู่วัดด้วยครับท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ถูกโชคมันมานนำกันเด้อครับ สิบหก กรกฎาคมนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ